สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนำเสนอหุ้น ADVANC นะครับวันนี้ครับเพราะว่าหลังจากที่ประกาศงบการเงินออกมานะครับมีท่านสมาชิกหลายท่านก็ inbox เข้ามาถามว่าทำไม ADVANC เนี่ยนะฮะ กำไรของเขาเนี่ยถึงลดลงนะครับก็เทียบแล้วนี่ก็ต่ำสุดใน 12 ไตรมาสเลยนะครับก็เป็นที่น่าสนใจครับแล้วก็ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับรวมถึงกราฟทางเทคนิคนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทุนของท่านสมาชิกครับ ADVANC ก็เป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งนะครับในตลาดมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นค่อนข้างดีทีเดียวครับ โทรศัพท์มือถือก็เป็นส่วนของหลักๆนะครับที่เขาเป็นผู้นำในตลาดอยู่นะครับนะปัจจุบันก็มีทั้งเรื่องของ Data นะครับมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตบ้านร่วมด้วยนะครับ ผมให้ดูงบการเงินล่าสุดเลยนะครับ ดูช่องสีแดงนี้นะครับที่ผม ระบายไว้นี่นะครับ รายได้รวมเนี่ยนะฮะไตรมาส 1 ในปี 62 เนี่ย 43,000 ล้านนะครับปีไตรมาส 4 ปี 62 เนี่ย 48,000 ล้านนะครับแล้วก็ไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ย 42,000 ล้านนะครับถ้าเทียบแล้วก็ลดลง 1% นะครับ year on year แล้วก็ 12% Q on Q นะครับ ทีนี้ ท่านสมาชิกจะเห็นกรอบสีเขียวตรงนี้ครับกับกรอบสีดำตรงนี้ครับกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับ เป็นการ รายงานงบการเงินโดยใช้ มาตรฐานนะครับทางบัญชีแบบเดิมนะครับนะแต่ว่ากรอบสีดำตรงนี้ก็คือการรายงานในมาตรฐานนะครับ งบการเงินแบบใหม่เขาเรียกว่า TFRS 16 นะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับดูช่องสุดท้ายครับกำไรสุทธินะครับไตรมาส 1 ปี 62 เนี่ยนะครับ 7,500 ล้านนะครับไตรมาส 4 ปี 62 เนี่ย 7,065 ล้านนะครับแล้วก็ไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ย 7,000 ล้านนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับ year on year ก็ลบลงไป 7.5% นะครับแล้วก็ลบไป 0.9% Q on Q นะครับนะทีนี้ปัญหาก็คือว่า 7,004 ล้านนี่นะครับในไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยนะครับถ้าใช้มาตรฐานทางบัญชีแบบใหม่นะครับที่รวมของTFRS 16 ลงไปเนี่ยนะครับก็จะถูกลบไป248ล้านบาทนะครับก็คือ 6,756 ล้านบาทอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมฮะ ADVANC ถึงกำไรลดลงค่อนข้างเยอะนะครับเหตุผลเพราะว่าเขาใช้ มาตรฐานทางบัญชีแบบใหม่ในการรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับอันนี้น่าจะ เคลียร์นะครับในจุดนี้นะครับ ทีนี้ดูเงินสดแล้วก็รายการเทียบเงินสดนะครับก็ ไตรมาส 4 ปี 62 เนี่ยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 19,000 ล้านโดยประมาณนะครับแล้วก็ไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยอันนี้ใช้มาตรฐานทางบัญชีฮะ TFRS 16 นะครับ 30,000 ล้านนะครับก็ถือว่าดีมากทีเดียวนะครับนะรวมส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ 64,772 ล้านเห็นไหมครับล่าสุดเนี่ยนั้นก็ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็บริษัทยังคงนโยบายนะครับในการจ่ายปันผลเนี่ย 70% ของกำไรนะครับดูผลตอบแทนของส่วนผู้ถือหุ้นนะครับหรือ ROE นะครับก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ส่วนที่ลดลงมาตรงนี้ก็คือเกิดจากการใช้มาตรฐานทางบัญชีแบบใหม่นั่นเองฮะท่านสมาชิกน่าจะเข้าใจนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยผมเรียนว่านะครับการใช้มาตรฐานทางบัญชีแบบใหม่เนี่ยนะครับก็มีส่วนดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ ในตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นไปเนี่ยครับมาตรฐานทางบัญชีก็จะถูกใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เป็นที่น่าเข้าใจว่า บางทีเนี่ยนะครับเมื่อเราไปเปรียบเทียบกับกำไรนะครับในช่วงปีก่อนๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาว่าอาจจะเข้าใจผิดว่า กำไรเนี่ยมันมีการลดลงค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยให้เราไปดูนะครับในงบการเงินโดยละเอียดนะฮะจะได้ แปลความได้อย่างถูกต้องนะครับ ผมให้ดูในส่วนของ กราฟทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ ADVANC นี่นะครับอันนี้เป็นกราฟ Day นะครับ กราฟ Day จะมีลักษณะของการ sideway นะครับนะแนวรับก็อยู่ประมาณนี้ครับ188 187แถวนี้ครับแล้วก็แนวต้านก็จะอยู่ประมาณสัก203 204 ประมาณนี้ครับก็เป็นกรอบ sideway นะครับช่วงสั้นๆอยู่นะครับนะ MACD เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงนะครับแต่ว่ายังอยู่ในแดนบวกนะครับนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้า MACD ของกราฟ Day มันลงมาในแดนลบเนี่ยเราก็จะเห็นภาพ การขายเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะครับนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง sideway ฮะท่านสมาชิกถ้าจะลงทุนก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังไม่เลือกทางลงหรือขึ้นชัดเจนนะครับเป็นลักษณะของ sideway นะครับอันนี้เป็นกราฟ week ท่านสมาชิกกราฟ week ก็เช่นเดียวกันครับหลังจากที่ลงมาในโซนต่ำกว่า160ตรงนี้ครับก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการ sideway อยู่ ใต้นะครับเส้นค่าเฉลี่ย90 week นะครับจะเห็นว่าเข้ามา test เส้น90 week อยู่ทั้งหมด4ครั้งแล้วนะอันนี้ครั้งที่1นะครับครั้งที่2นะครับครั้งที่3ครั้งที่4นะ test มา4ครั้งแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับแสดงว่าแรงซื้อยังไม่มากพอนะครับเพราะว่าอะไรครับ MACD ยังอยู่ในแดนลบนะท่านสมาชิกแล้วก็เส้นสีน้ำเงินก็คือ MACD 12นะครับยังไม่ตัดเส้นสีแดงคือ MACD 26 นั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้า MACD สีน้ำเงินนะตัดเส้นสีแดงเนี่ยเป็นสัญญาณการซื้อนะครับระยะกลางระยะยาวนะครับก็สามารถลงทุนได้นะครับก็รอไปก่อนครับท่านสมาชิกมีสัญญาณซื้อนะครับค่อยลงทุนนะครับ ผมให้ดูกราฟมันนะครับกราฟมันเนี่ยจุดสูงสุดที่เขาเคยทำได้นะครับ300กว่าบาทเลยนะครับแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยตั้งแต่เข้าตลาดมาก็อยู่ที่ประมาณสัก56บาทตรงนี้ครับนะพอขึ้นไปเนี่ย ปี 2013 เนี่ยเขาทำพีคเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นลักษณะของ sideway นะครับอยู่ตรงนี้ครับนะ sideway แล้วก็กรอบในการ sideway เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับต่ำกว่า150บาทนิดนึงนะครับ มีลงมา test ต่ำตรงในโซนนี้ก็อยู่ประมาณสัก127 28 บาทตรงนี้เลยครับแล้วก็จุดที่เป็น ไซด์เวย์ด้านบนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 200น่าจะอยู่ประมาณสัก 27-28 บาทตรงตำแหน่งนี้ครับฉะนั้นเนี่ยกรอบก็ยังกว้างๆครับแล้วก็นักลงทุนคงจะ เฝ้าดูนะครับเป็น wait and see มากกว่าที่จะ รีบเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับดูวงกลมสีแดงที่ผมทำไว้ตรงนี้ครับ MACD 12 นะครับตัดลงแล้วนะฮะเห็นไหมครับตัดเส้นสีแดงนะครับในกราฟมันนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามถ้า MACD ตกน้ำก็คือต่ำกว่า zero point ตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่บอกว่าโอกาสที่จะมา test แนวรับต่ำสุดตรงนี้เลยคือเหนือ 125 บาทเนี่ยก็จะมีสูงทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ย wait and see ดูนิดนึงแล้วก็ดูแนวโน้มว่ามันจะไปทางไหนกันแน่ค่อยตัดสินใจลงทุนนะครับ คือผมสรุปโดยภาพรวมอย่างนี้ครับนะครับคือหลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะทำไม ในช่วงนี้มี work from home เยอะแยะนะฮะทำไม ราคาหรือว่ากำไรต่างๆของ ADVANC เนี่ยความจริงน่าจะดีนะครับแต่ทำไมผลออกมาเป็นลักษณะที่ว่ามีการลดลงเล็กน้อยเทียบกับ quarter ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับ ประการแรกนะครับธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับได้รับผลกระทบจากการโรมมิ่งและการแข่งขันคืออย่างนี้ครับ การโรมมิ่งเนี่ยมันจะเป็นการ Data นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในประเทศนะครับหรือว่าการที่เราไปต่างประเทศก็ตามนะครับก็มีการซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับอย่างเช่นบางท่านไปญี่ปุ่นนะครับไปเกาหลีไปยุโรปต่างๆเนี่ยเราสามารถซื้อซิมไปใช้จากประเทศไทยได้เลยเห็นไหมครับนั้นหรือนักลงทุนจากนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีการซื้อ Data Roaming ต่างๆเนี่ยเป็นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยในประเทศก็เหมือนกับเราไปเที่ยวต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเนี่ยบังเอิญว่าช่วงนี้นะครับมีการล็อกดาวน์นะครับ ปิดสนามบินนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่เข้ามานะครับแล้วเราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้นะส่วนนี้ก็เลยลบลงมาค่อนข้างเยอะนะครับข้อมูลที่เขาอธิบายไว้นี่นะครับ ปริมาณนักท่องเที่ยวนี่นะครับทั้งขา เข้าขาออกลดลงแล้วก็รายได้จากการใช้บริการในต่างประเทศเนี่ยก็ inter roaming นี่นะครับและการขายซิมสำหรับนักท่องเที่ยวนะซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 2-2.5% นะครับของรายได้จากการให้บริการลดลงร้อยละ 43 เห็นไหมครับฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยครับเมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างเยอะก็มีผลกระทบต่อ รายรับอย่างที่ท่านสมาชิกเห็นในงบการเงินนะครับ อีกอย่างก็คือผลกระทบจาก สถานการณ์โควิด -19 นี่นะครับคือกระแสของ work from home นี่นะครับ ลองดูแล้วเนี่ยเราน่าจะมีการใช้โทรศัพท์มือถือมีอะไรต่างๆเยอะขึ้นมีการใช้ Data มากขึ้นเนี่ยความจริงก็ใช่นะครับเพียงแต่ว่า รายได้ มันไม่ค่อยชัดเจนเนื่องจากว่า มีการใช้งาน Data แบบไม่จำกัดนะเขาเรียกว่าเป็น Unlimited Data ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของเมษากับพฤษภาเนี่ยนะครับกสทช.เนี่ยได้ออกมาตรการช่วยเหลือนะครับ ผู้ใช้บริการนะครับ ก็มอบ Data แล้วก็การโทรฟรีเข้าไปอีกนะครับเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยกระแส Work from Home ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยไม่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับ บริษัทมือถือเท่าไหร่นักเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้วางแผนถูกต้องนั้นเพื่อคลายล็อกดาวน์นะครับ ประชาชนออกมาทำงานอะไรปกติเนี่ยผมคิดว่าในส่วนนี้ก็คงกระทบระยะสั้นหลังจากนี้ไปก็คง ใกล้เคียงปกตินะครับก็คงไตรมาสถัดไปนะครับหรือว่าอีก1ไตรมาสถัดไปนะนั้น งบการเงินตรงส่วนนี้ผมว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มุมมองต่ออุตสาหกรรมในปี 63 เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า อุตสาหกรรมในปี 63 เนี่ยก็ยังมีการแข่งขันกันสูงนะครับเพราะว่า ในปีนี้เองเนี่ยนะครับ 5G ก็ยังไม่ออกมานะครับเนี่ยเพียงแต่ว่าบริษัทของ ADVANC เนี่ยนะครับก็ไปชนะการประมูล 5G ที่ตารางข้างล่างที่ผมแสดงเนี่ยนะครับก็ได้ 700 เมกะเฮิรตซ์นะครับได้เป็น 2,600 2,600 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ 26 กิกะเฮิรตซ์นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยมันมีรายจ่ายอยู่เห็นไหมครับมีราคาประมูลอยู่เนี่ย17 ล้านบาท19 17,000 นะครับ154 ล้านบาทนะครับ 19,561 ล้านบาทนะครับแล้วก็ 5,345 ล้านบาทนะตรงนี้มีความสำคัญมากครับเพราะว่าการเติบโต ต่างๆแล้วก็ การบริหารค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับต้องมีความระมัดระวังมากเพราะว่าตรงส่วนนี้มันมีรายจ่ายจากการที่เราไปซื้อใบประมูลนะ 5G มาโดยใบอนุญาตเนี่ยจะมีระยะเวลาถึง15 ปีฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในช่วงแรกๆนะครับมันต้องมีการลงทุนในเรื่องของโครงข่ายนะครับมีการปรับปรุงโครงข่ายนะครับในเรื่องของ 5G นะฮะซึ่ง 5G เนี่ยจะกำหนดช่วงรับเนี่ยนะไตรมาส 2 ปีหน้านะครับส่วน คลื่นอันนี้เป็นคลื่นลำดับที่1นะฮะคลื่น700เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับช่วงรับเนี่ยไตรมาส 2 ปี 64 ดูนะครับ 2,600 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยจะ รับคลื่นเนี่ย21 กุมภาพันธ์ อันนี้รับมาแล้วนะครับนะแล้วก็26 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยครับกำหนดรับเนี่ยกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีช่วง ที่เราต้อง ระวังเรื่องของรายจ่ายในส่วนของราคาประมูลที่เกิดขึ้นพอสมควรนะครับ อีกอย่างก็คือว่า บัญชีหรือมาตรฐานทางบัญชีที่ต้องรายงานของตลาดหลักทรัพย์นี่นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช้ TFRS 9 กับ 16 นะฮะฉะนั้นท่านสมาชิกเนี่ย อาจจะมีความจำเป็นเรื่องของการไปดูงบการเงินอย่างละเอียดนะครับก็คือ ถ้าเป็นบริษัทที่เขาทำ ตรงนี้อย่างดีเลยนะครับอย่างของ ADVANC นี่ก็ทำอย่างดีเลยเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่า ถ้าใช้มาตรฐานทางการเงิน TFRS แบบใหม่กับไม่ใช้นี่นะครับกำไรต่างๆมันต่างกันยังไงอย่างเช่นของ ADVANC เนี่ยจริงๆเนี่ยกำไรเขาลดลงไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้า ใช้มาตรฐานทางการเงินแบบใหม่ขึ้นมาเนี่ยกำไรมันก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็มองผิดไปแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะบริษัทจะดีขนาดไหนนะครับ มีฐานะทางการเงินอย่างไงก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้อง ดูให้ชัดเจนก็คือว่าจังหวะการลงทุนต้องดีนะครับต้องถูกต้องนะฮะเราไม่สามารถซื้อหุ้น ของบริษัทที่ดีได้ตลอดเวลามันจะมีช่วงจังหวะที่เราควรจะซื้อนะฮะผมย้ำอีกทีนิดนึงนะครับในเรื่องของกราฟมันตรงนี้ครับกราฟมันนี่นะครับนะฮะมันมีการ ตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ MACD 12 ตัดลงมานะฮะเราต้องเฝ้ามองว่านะครับมันตกเลย zero point ไหมนะครับถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในแดนลบเนี่ยนะครับนี่นะฮะจุด รับตรงนี้เลยครับ130 บาทขึ้นไปเนี่ยครับจะเป็นแนวรับของหุ้นตัวนี้เลยนั้นมันโอกาสจะลงมามีไหมมันก็มีเพราะว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะของไซด์เวย์นะครับเรายังไม่ทราบทิศทางของหุ้นอย่างชัดเจนนะครับงั้นการ จะตัดสินใจลงทุนนะครับต้องมีความรอบคอบนะครับส่วนงบการเงินผมคิดว่า ADVANC นะครับจริงๆแล้วก็กระทบไม่มากเท่าไหร่นักนะครับกำไรก็ลดลงจริงแต่ว่าไม่ได้ลดลง มากขนาดนั้นนะครับบังเอิญว่าเขาใช้มาตรฐานทางบัญชีแบบใหม่เท่านั้นเองนะครับอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดส่วนกราฟทางเทคนิคอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับยังไม่ใช่จังหวะซื้อที่ดีนักนะครับให้รออีกสักนิดนึงนะครับรอจนกระทั่งว่าเขาพ้นระยะไซด์เวย์นะฮะไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงต่างๆเนี่ยเราซื้อได้หมดนะถ้าลงก็ต้องรอลงตรงนี้เลยครับนะรอ MACD มันลงมาในแนวลบเลยแล้วก็ซื้อนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเรากลับไปดูกราฟวีคเห็นไหมครับนะมันมีการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยหรือยังนะเมื่อไหร่ก็ตามถ้า MACD 12 ตัด 26 ขึ้นไปเนี่ยเป็นสัญญาณซื้อนะครับเป็นสัญญาณซื้อก็ลงทุนระยะกลางระยะยาวได้เลยนะครับตรงนี้ไม่น่าห่วงนะครับก็คงได้ประโยชน์ เพื่อที่จะใช้ประกอบการลงทุนนะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลดีก็ กดไลค์กดแชร์นะครับไปให้คนที่ท่านรักนะครับจะได้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับก็คงเท่านี้ครับท่านสมาชิกโชคดีในการลงทุนครับสวัสดีครับ